คำแรกที่ลูกค้าทักมาในเพจเราเลยเนี่ยคือติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหมคะมีอะไรจะฝากถึงลูกค้าคนต่อไปไหมฮะถ้าจะซื้อรถที่นี่
อ๋อ ถ้าซื้อที่นี่นะคะเซลล์บริการดีมากเลยค่ะ คือพี่ชอบตรงที่ว่าเราไม่เคยรู้จักกันเลยในโลกออนไลน์พอมาทักปุ๊บวันแรกเราคุยกันเหมือนพี่น้องเลยพี่ชอบแบบนี้มันประทับใจค่ะแล้วทุกวันนี้น้องเขาก็มีอะไรก็ take care ดีค่ะ ซื้อครั้งต่อไปก็คงจะซื้อกับน้องเขาอีกรอบ
อย่าลืมนะฮะท่านผู้ชมที่กำลังจะซื้อรถนะฮะซื้อกับเราก้าวที่ดีค่ะนะฮะ
อ่ะสวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะฮะวันนี้พบกับเราก้าวที่ดีค่ะนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวรถคันนี้เลยนะฮะ เป็นรถที่เรากำลังจะส่งมอบลูกค้านะฮะลูกค้ากำลังเดินทางมาจากเพชรเกษมใกล้ๆเรานี่เองนะฮะตัวนี้จะเป็น Mazda 2 ปี 18 ตัว High Connect นะฮะความคุ้มค่าของตัวนี้ก็คือว่าลูกค้าใช้งานรักษารถมากนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถมือ2เนี่ยสามารถติดต่อเราได้เลยนะฮะเดี๋ยวให้ตะกอนแผ่นภาพขึ้นมาด้านบนนะฮะนี่9ที่ดีค่ะ search มาที่เบอร์เจอเลยนะหรือว่าพิมพ์เข้าไปเลยก็ได้นะครับ9 TD คานะฮะชื่อเพจบอกอยู่แล้วนะฮะว่าเป็น9ที่ดีนะฮะของการซื้อรถใหม่อ่ะเดี๋ยวตากล้อง pan มาตรงนี้เลยครับ ความคุ้มค่าของรถคันนี้นะฮะรถคันนี้จะเป็นปุ่ม Push Start นะครับพร้อมพวงมาลัยมันนะฮะแล้วก็จะได้ในส่วนของ Adaptive Cruise Control เข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปสัมภาษณ์ลูกค้าดีกว่าว่าลูกค้าเขารู้สึกยังไงนะฮะกับการซื้อรถที่นี่ออกรถยากแค่ไหนเพราะว่าคำแรกที่ลูกค้าทักมาในเพจเราเลยเนี่ยคือ ติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหมคะ <laughs> ต้องบอกว่า คือติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหมบางกรณีออกได้นะครับเราต้องเข้ามาปรึกษากันก่อนนะฮะลูกค้าต้องบอกอย่างนี้เลยติดแบ็คลิสต์ไม่ใช่ว่าจะหมดหนทางเลยนะฮะติดแบ็คลิสต์ออกได้นะครับทักเข้ามาสอบถามกันก่อนเดี๋ยวเราช่วยกันหาทางออกให้นะฮะการจัดไฟแนนซ์เนี่ยก็คืออยู่ที่กรณีของบุค
คนแต่ละบุคคลนะฮะว่าลูกค้าทำงานอะไรทำอาชีพอะไรนะฮะตั้งงบออกรถไว้เท่าไหร่อะไรยังไงเพราะว่าคันนี้ลูกค้าใช้เงินออกรถแค่ 15,000 บาทเองนะครับผมไปเดี๋ยวเราพาไปชมว่าลูกค้ารู้สึกยังไง
อันนี้เป็นรายละเอียดน้องโจ้ อันนี้เป็นรายละเอียดในกล้องอันนี้เสร็จแล้ว
วันนี้เห็นรถแล้วรู้สึกไงบ้างครับพี่
ดีค่ะ ชอบเป็นคนชอบสีแดงอยู่แล้วก็เลยเล็งรถสีแดงตลอดเลย
<laughs> แล้วขั้นตอนการจัดไฟแนนซ์ขั้นตอนการทำเรื่องยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะ
ครั้งแรกทักกันมาว่าอะไรนะครับติดอะไรนะครับ <laughs>
ติดไอ้เรื่อง300 วันแต่ไม่นึกว่าจะได้
ติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อืมใช่คือปิดไปแล้วแต่กลัวตรงที่ว่าเอ้ย300
อืม
วันเราจะรอดไหม
อ่า
เราติดตรงเนี้ยค่ะเพราะว่าไปที่ไหนเราปรึกษาไฟแนนซ์มาหลายที่แล้ว
อืมอืม
เขาไม่รับเลย อันเนี้ยก็เลยทำให้เครียดเป็นคนที่ซื้อรถครั้งแรกที่เครียด
อ่า
ปกติไม่เคยเครียดนะ
ก็อย่างที่บอกท่านผู้ชมเลยนะฮะว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่ติดแบล็คลิสต์หรือว่าอะไรเนี่ยเรามาปรึกษากันก่อนไม่ใช่ว่ามันจะออกรถไม่ได้นะฮะการออกรถมันมีขั้นตอนมากมายนะฮะแต่เพียงแค่ว่าเราต้องทักมาคุยกันก่อนว่าขั้นตอนการจัดไฟแนนซ์เวลาเราจะเลี่ยงหรือว่าเวลาเราจะจัดไฟแนนซ์ในกรณีที่เราติดมาเราต้องทำแต่ว่าคันนี้ก็คืออย่างที่บอกเราขายราคาถูก
ใช่
เนาะแล้วก็
ไม่เป็นไรไอ้พวกเนี้ยเราเข้าใจมือสองเราแก้ไขได้เราคือพี่ไม่ได้ซีเรียสแต่เราได้รถที่เรารุ่นที่เราถูกใจและสีถูกใจก็โอเคละ
อืม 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 อืม
แต่ถ้าเราเกิด ไปได้ผ่านแต่รถคันนี้ไปแล้ว
อืม
เราก็อาจจะมีนอยนิดนึงนะ
ยากอีก
ใช่ก็ต้องหารถใหม่อีกใช่แล้วมันเป็นครั้งแรกเลยนะที่แบบซื้อรถด้วยความเครียดแต่สิ่งที่ได้มามันถูกใจ
<laughs> กว่าจะหาสีพิเศษได้อีก <laughs> อืม
อันนี้พี่พูดตรงๆเลยนะ
อืม
แต่ก่อนนะซื้อรถไม่เคยเครียดเลยเพราะเครดิตดีเงินเดือนสูง
ก็ อืม มีอะไรจะฝากถึงลูกค้าคนต่อไปไหมฮะถ้าจะซื้อรถที่นี่
อ๋อ ถ้าซื้อที่นี่นะคะเซลล์บริการดีมากเลยค่ะ
อืม
คือพี่ชอบตรงที่ว่า เราไม่เคยรู้จักกันเลยในโลกออนไลน์พอมาทักปุ๊บวันแรกเราคุยกันเหมือนพี่น้องเลยพี่ชอบแบบนี้มันประทับใจค่ะ
อืม อืม
จนทุกวันเนี้น้องเขาก็มีอะไรก็ take care ดีค่ะ
อืม
ซื้อครั้งต่อไปก็คงจะซื้อกับน้องเขาอีกรอบ
อย่าลืมนะฮะท่านผู้ชมที่กำลังจะซื้อรถนะฮะซื้อกับเราก้าวที่ดีคานะฮะเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะฮะฝากแฟนเพจไว้ด้วยนะฮะ search เข้าไปคำว่าก้าวที่ดีคานะฮะเดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ไม่ว่าจะเป็น Line Official นะฮะแฟนเพจ Facebook นะฮะแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะมีช่อง YouTube ด้วยนะฮะฝากลูกค้าทุกท่านที่กำลังติดตามอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับไป